กราบนมัสการ ท่านพระอาจารย์ศรัทธา และท่านพระครู ผู้ที่มุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรม พระกรรมฐาน บัดนี้ ท่านทั้งสอง ได้ตั้งอกตั้งใจ เพื่อที่จะสร้างอาสม ให้เป็นที่พักพิง ของญาติโยมทั้งหลาย และเป็นที่ พึ่งพาอาศัยในยามแดดร่มลมตก หรือแดดฝนที่มา โดยการนำไม้ที่เป็นไม้แขนง ไม้ยูคาลิปตัสและไม้ ยางพาราวุธนำมาจัดสร้างอาสม พระอาจารย์ศรัทธาและท่านพระครู ได้สร้างกุฏิขึ้นด้วยน้ำพักน้ำแรง ด้วยปัจจัยที่ญาติโยมนำมาถวายเก็บเล็กผสมน้อย ไปขอไม้ก็ดีไปขอบริจาคไม้ก็ดี นำมาสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี สถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ เพื่อให้ญาติโยมมาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน โดยมี เพ่งอานาปานสติเดินจงกรมเพ่งกสิณ หรือสัมมาอรหังหรือพุทโธ
เอาไว้พาดจีวร
สุดแล้วแต่จริตของใครจะตรงกรรมฐานนั้น
ต้องเลื่อยออกหรอก
พระอาจารย์ศรัทธา ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ในปัจจุบันนี้ ท่านได้เก็บเล็กผสมน้อยจากปัจจัยของญาติโยมนำมาซื้อไม้ซื้อตะปู ซื้อข้าวของอันจำเป็นท่านไม่ตั้งมั่นอยู่ในความยึดมั่นถือมั่น ในความสวยความงามในความสนุกสนานเฮฮาอย่างที่ปุถุชนทุกท่าน ได้ยึดถือกัน ขอเชิญทุกท่านหากมีเวลาว่าง หากอาจสมเสร็จบริบูรณ์วันไหน ก็ขอเรียนเชิญท่านไปนั่งเข้ากรรมฐานกัน ไปหาความสงบสุขหาสันติสุขให้กับชีวิตของท่าน ด้วยการเจริญธรรมด้วยการเจริญเมตตาภาวนา บัดนี้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วสำหรับอาสมของพระอาจารย์ศรัทธา ขอทุกท่านจงได้โปรดเข้าใจว่าสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ป่า
เอาไว้พาดจีวร ไม่ต้องเลื่อยออกหรอก
เงียบสงัดปราศจากผู้คน